จากกรณีที่นักแสดงหนุ่มธีร์ ภูมิธนะวัชร์นะคะ ที่เคยป่วยหนักแล้วก็ได้คุณเอมมี่ อมลวรรณนี่แหละ มาช่วยเป็นกระบอกเสียงนะคะ ขอเงินบริจาคช่วยเหลือเนี่ยโอ้โหตอนนั้นได้เงินเยอะมากนะ แปด ล้านบาทค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเอมมี่มีปัญหาเกี่ยวกับคดีแชร์ จนต้องติดกำไล อี เอ็ม ที่ข้อเท้านะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากคุณธีร์ แต่ก็ถูกปฏิเสธค่ะ จนเกิดเหตุการณ์นะคะทำให้ทั้งคู่นั้นผิดใจกัน ล่าสุดนะคะ คุณธีร์ก็ได้มีการโพสต์ค่ะ บอกว่าได้กลับเข้ามาเล่นซีรีส์แล้วได้ทำงานที่ตัวเองรัก ส่วนที่มีปัญหากับสาวเอมมี่นะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าเคลียร์ไปแล้วนะ ตอนนี้ยังคงนับถือเอมมี่เสมอ เพราะว่าครั้งหนึ่งก็เคยช่วยชีวิตไว้ค่ะ
แล้วก็ได้กลับมารับงานมาเขียนบทเขียนสคริปต์เขียน sequence งานทำอะไรพวกเนี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็คือว่าเห็นว่ากลับมาเล่นซีรีส์ใช่ไหมคะคือมีอ่านอกจากซีรีส์แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ใช่ ก็ตอนนี้มีซีรีส์เรื่อง Ghost Runner เป็นซีรีส์วายแต่ว่ารับบทค่อนข้างดีเป็นรับบทเป็นผี
อ่า อืม
นะครับผมแต่ว่าทางทางทางผู้จัดทำทางโปรดิวเซอร์นะครับคุณครูดำธนาวุฒิเกษโลเนาะก็น่าจะจะคุ้นชื่อกันอยู่ดีแกทำ Happy Birthday Father ทำหนังหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะที่ที่ทำให้หนังบ้านเราไปโกอินเตอร์หลายเรื่องเลยก็
อืม
แกแกมาทำเรื่องนี้แล้วแกก็ชวนมาแล้วก็พี่พี่จิ๊บกัญญาลักษณ์ของนาวาเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ชวนมาเล่นก็จริงๆจีบอยู่นานเหมือนกันเพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าว่าสุขภาพเราจะไหวไหมอะไรเงี้ยก็เลยต้องถามคุณหมอก่อนว่ามันไหวไหมก็ผมจะต้องไปถ่ายละครบางทีอดหลับอดนอนบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วไปได้เลยแต่ว่า
อืมอืม
พอที่ได้มาทำจริงๆมันก็ก็สบายนะก็ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจริงๆ
อีกประเด็นหนึ่งค่ะธีคะเห็นเกี่ยวกับเงินแปดล้านเนี้ยที่แบบมันมีข่าวออกมาว่าเออเราเอาไปใช้ทำอะไรก่อนที่จะกลับเข้าวงการเนี่ยค่ะอันนี้พอจะบอกได้ไหมคะ
เอาก็คือจริงๆแล้วตอนนั้นที่ที่ที่ออกรายการบอกไปแล้วว่าก็ก็ก็มีซื้อบ้านมือสองหลังนึงอยู่กับแม่แล้วก็นอกนั้นเนี่ยบอกตรงว่าไม่เคยขยับกล้าใช้อะไรเลยเพราะว่าเราอดเราเคยอดมาแล้วถึงขนาดไม่มีจะกินมาแล้วก็เลยทำให้ทำให้แค่มีที่อยู่อาศัยพอแค่นั้นเองแล้วก็แล้วก็เก็บไว้รักษาตัวและดูแลคุณแม่แค่นั้นเองคือก็ยังสำนึกบุญคุณน้องตลอดเวลาว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่น้องช่วยจนถึงปัจจุบันเนี่ยน้องก็ยังเป็นคนที่มีบุญคุณมีพระคุณต่อธีร์เสมอมาครับผม
อ่า
กับปีครับ
ทีนี้นะครับทีมข่าวของเราก็เลยลองสอบถามเรื่องนี้ไปทางคุณเอมมี่บ้าง แต่ว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยดูเหมือนหนังคนละม้วนเลยทีเดียว เพราะเอมมี่นะครับบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยไม่มีคนที่ชื่อธีร์เข้ามาขอโทษ แล้วก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากคนคนนี้แล้วครับ ยืนยันที่บอกว่าเคลียร์ใจไม่จริง เจ้าตัวยืนยันจบแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเคลียร์กันครับ
เอาตรงๆเลยนะคะ จริงๆหนูกับพี่ธีร์เนี่ยไม่มีอะไรต้องเคลียร์กันค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรต้องเคลียร์แล้วก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกแล้ว แต่ว่าถ้าพี่ธีร์บอกว่าออกมาเคลียร์ใจกันเนี่ยไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่วันที่เอมมี่แถลงข่าว ตั้งแต่เกิดเรื่องตั้งแต่อะไรหลายๆครั้งเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีเลยแม้กระทั่งว่าอ่ามาเคลียร์ใจมาอะไรอย่างเงี้ยทาง Facebook ทาง ไอ จี อะไรที่สามารถติดต่อเอมมี่ได้เนี่ยไม่มีคนชื่อธีร์ติดต่อเอมมี่มานะคะไม่ได้ต้องการอะไรจากพี่ธีร์เลยคือหนูบอกเลยนะคะว่าหนูจบตั้งแต่วันนั้นหนูกับพี่ธีร์ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเคลียร์กันเพราะเราไม่เคยมีเรื่องกันเอมมี่ขอพูดแบบนี้เนาะแต่ถ้าบอกว่าออกมาเคลียร์ใจเนี่ยไม่มีไม่มีการติดต่ออะไรเลยมาจากพี่ธีร์นะคะ
อืม
แล้วก็
อืม
เขาบอกว่าแล้วเคยได้รับการช่วยเหลือมาแล้วบ้างเนี่ยยังไม่มีค่ะ
ค่ะ
ยังไม่มีการรับการช่วยเหลือไม่รวมกับเงินห้าหมื่นนั้นนะคะ แต่ณวันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ช่างมันเอมมี่ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่และอย่างหนึ่งเอมมี่ได้ปลดล็อกชีวิตเอมมี่ทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืม
ตอนนี้เอมมี่คิดว่าพลังจักรวาลพูดบวกคิดบวกแค่นี้พอค่ะ
เออ ขอบคุณมากเลยนะเอมมี่นะจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ